นะครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธี เข้าไปให้ความเห็นนะครับ แสดงความเห็นที่เขามีการปรับปรุงแก้ไข พระราชบัญญัตินะครับ ก็มีการแก้ไขบางส่วน ซึ่งบางส่วนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานะครับ แต่เราก็ควรจะไปให้ความร่วมมือไปทำแบบสอบถามให้เขาหน่อย ก็คือเข้าไปตามลิงก์ที่ ผมวางไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปกดเข้าไปปุ๊บพอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาออกที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ไปเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ ก็ไปกดเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นมา เป็นหน้านี้นะครับ พระราชบัญญัติฐานข้อมูลทางกฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติ ประกันวินาศภัยนะครับ เขาก็จะมีเรื่องของข้อมูลการรับฟังความเห็น อันเนี้ย เราถ้าเรามีเวลาเราเข้าไปอ่านก็ไปกดลิงก์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ว่ามันเป็นอะไร สาระสำคัญนะครับ กฎหมายกฎระเบียบ อันนี้ถ้าเราต้องการความตอบคำถามที่มัน รู้สึกว่าให้ให้ความเห็นตรงไปตรงมาในส่วนของภาคเรานะครับ เราทำภายใต้สังกัด สมาคมการค้าผู้สำรวจนะครับ อันนี้มันเป็นเป็นข้อแรกนะครับ ทีนี้เวลาเราไปให้ความเห็น อันนี้ข้อมูลทางกฎหมายที่อยากเข้าไปอ่านก็ไปอ่านได้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้แบบสำรวจเราเข้าไปที่แบบสำรวจนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้ระบบกลางไม่มีนโยบายให้หน่วยงานที่มารับฟังความเห็นขอข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็คือสบายใจได้ก็กดตกลงนะครับ ทีนี้มันก็สาระสำคัญก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สังกัดหน่วยงานไหนนะครับ เราก็สังกัดหน่วยงาน เราก็ ไปดูที่ผมติ๊กไว้เลย นี่ อันนี้ผมทำแล้วนะฮะ สามสิบห้าข้อนะครับ เราก็ไปติ๊กตามนี้เลยนะครับ ก็ นี่ครับเราสังกัดสังกัดหน่วยงาน เราเป็นของคณะ สมาคมการค้าคือบริษัทเราอยู่ในสมาคมนี้นะครับ เราก็ไปติ๊กตรงสมาคมการค้าผู้สำรวจ ก็ไปใส่ชื่อบริษัทเราในข้อสอง ทั้งหมดจะมีสามสิบห้าข้อนะครับ ทีนี้ความเห็นต่างๆ อันนี้อันนี้แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ ความเห็นส่วนตัวอันไหนเราจะให้ความเห็นเหมาะสมและให้ความเห็น อะไรลงไปเราก็ให้ได้นะครับ มีสามสิบห้าข้อ ซึ่งผมก็มีทั้งเหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วก็ให้ความเห็น เข้าไปนะครับ บางอันก็เห็นด้วยบางอันก็ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยก็คือมันเราก็ให้แค่ความเห็นถ้ามันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันควรจะให้ความเห็นเราก็ให้ไปนะครับ อันนี้ไม่เป็นถูกเป็นผิดนะครับ แค่เป็นการแสดงความคิดเห็นถือว่าเราได้แสดงออกไปแล้ว อย่างเช่นข้อ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผม ให้ความเห็นว่าเหมาะสม แต่ว่าข้อมูลทางการเงินควรเป็นความลับไม่ควรไปเปิดเผยต่อสาธารณะอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะให้ความเห็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะอันนี้ สามสิบห้า ข้อพอตอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปคลิกนี่มันก็จะมีคำถาม I am เป็น robot ไหมไม่ใช่ robot เราก็กด แล้วก็กดแบบสอบถามมันก็จะขึ้นมานี่ครับสาม ห้าสิบสาม คำถามแล้วก็กดส่งความเห็นเลยนะครับ ผมก็กดส่งความเห็น จบนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไปแสดงความคิดเห็นนะครับ เราในภาคของประชาธิปไตยให้ความเห็นตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับ สวัสดีครับ